เทคนิคการทำคลิปใน TikTok ให้ได้แสนวิวตั้งแต่ครั้งแรก หนึ่ง คุณต้องเปิดคลิปให้โดนปัญหาของคนไม่ใช่เปิดคลิปให้โดนปัญหาของคุณ วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าปัญหาของคนใน TikTok มันคืออะไร ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ปัญหาของคนที่เป็นมือใหม่ ต้องทำอะไร สอง ค่ะ สามวินาทีแรกคุณต้องเอาคนให้อยู่ไม่ใช่ออกมายิ้มแล้วก็สวัสดี วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมารยาทดีสำหรับการทำคลิปใน TikTok ถ้าอยากให้คนหยุดดูมารยาทดีเก็บไว้ในไลฟ์ค่ะ สาม ค่ะ ในคลิปของคุณต้องมีวิธีการไม่ใช่วิธีคิด วันนี้รู้ว่าวิธีคิดมันสำคัญ แต่คนส่วนใหญ่ต้องการวิธีการค่ะ หนึ่ง สอง สาม บอกเขาให้จบภายในคลิปค่ะ แล้วเขาต้องสามารถเอาไปทำตามเองได้นะคะ คลิปของคุณจึงมีคนหยุดดูค่ะ วันนี้ถ้าใครยังทำคลิปไม่มีคนหยุดนิ้วดู ลองเอาสามวิธีนี้ไปใช้ค่ะ คิดให้มันเยอะๆในการเปิดหัวข้อคลิปค่ะ ถ้าใครยังทำคลิปไม่ได้ คนยังไม่หยุดนิ้วดู คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ ครูซัมเมอร์จะมาตอบคำถามให้ทุกคำถามเลย ครูซัมเมอร์สอนใหม่ปั้นช่องธุรกิจความรู้ค่ะ